งามงาม งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย โชคดีข่อยมือนี่ ข่อยปีนขึ้นไปก่อน โอ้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  งามคักงามแน่ ปุ่น โอ้ยมีแต่งามงามเลย เสียเชิญนะพีด ปาดงามคักแต่ว่า หลาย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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิปีนขึ้นไปอยู่ งามคักงามแน่เลยมื้อนี้โชคดีโชคดี เจอเห็ดหลายคัก อ๋อ โชคดีขนาดเลย ถึงต้นไม้คุณ ว่าให้ปีนขึ้นไป งามกันงาม หลายคักหลายคัก เดี๋ยวก่อน Viele viele Pilz Sehr schön essbar ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย กด subscribe กด กระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกค่ะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกค่ะ